ขับเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ได้อืดอะไรแต่ว่า
จริงสีเนี้ยดูดีนะทุกคน
ตัว hybrid อันเนี้ยมันก็ไม่ใช่แบบ full hybrid ด้วยมันก็เหมือนแบบเป็น mild hybrid ซะมากกว่าผมจะลองเหยียบให้ดูนะสวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับวันนี้มาอยู่กับ New Suzuki XL เซเว่น ใหม่นะครับทุกคนซึ่งวันนี้เรามาลองขับกันที่จังหวัดราชบุรีนะครับซึ่งในตัว XL เซเว่น ตัวนี้ก็มีการเพิ่มตัวของระบบ hybrid มานะครับในรอบนี้ก็เดี๋ยวในเรื่องของราคาอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการเปิดออกมาเนี่ยในช่วง Motor Show ที่จะถึงนี้กันอีกทีหนึ่งเนาะวันนี้ก็จะมาลองขับกันก่อนแล้วเดี๋ยวในเรื่องของภายนอกภายในเนี่ยก็จะมีจุดที่เปลี่ยนแปลงเล็กๆเนี่ยประมาณ สองถึงสาม จุดนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเล่าให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวไปชมรีวิวกันเลยครับ
มาครับทุกคนมาลองขับ Suzuki XL เซเว่น กันหน่อยนะครับ เอาจริงผมต้องขอพูดในเรื่องของเป้าหมายของรถคันนี้สักนิดนึงนะครับ ที่ได้ฟังสัมภาษณ์มาเนี่ยคือเขาได้ตั้งเป้าไว้เนี่ยอยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อย คันนะทุกคน ก็คือปีนี้หลังจากเปิดตัวไปเนี่ยปี หกเจ็ด ตั้งเป้าไว้เดือนละ หนึ่งร้อย ซึ่งภาพใหญ่เลยเนี่ยปี หกเจ็ด เนี่ย Suzuki เนี่ยตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน คันนะครับ ก็ตั้งไว้ใกล้เคียงกับปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยเขาทำได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย นิดๆ จำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะครับ ก็ไม่ได้มีการตั้งเป้าอะไรที่มันสูงสักเท่าไหร่นะสำหรับผมก็คือเหมือนแบบว่าตั้งไว้แบบประคองตัวอะไรอย่างนี้มากกว่า เพราะว่าปีนี้อาจจะไม่ได้มี product อะไรใหม่ๆด้วยมากมายนะครับ แต่ถ้ามาพูดถึงรถคันนี้กันเนี่ย ถ้าพูดถึงในเรื่องเครื่องยนต์เนี่ย ก็ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมนะ แต่ว่าแค่มี hybrid เนี่ยเข้ามาด้วย เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เบนซินนะครับ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า แรงบิดเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตรนะครับ เป็นเกียร์ออโต้แบบ สี่ สปีดนะครับทุกคน ก็ไม่ได้เรียกว่าไง ก็เครื่องไม่ได้ว้าวอะไรมาก แต่ว่าจากที่ได้ลองขับมาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็พอได้นะทุกคน ถ้าแบบใครอยากได้รถที่แบบขับเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ไม่ได้อืดอะไร แต่ว่าโอเคในการเร่งแซงหรืออะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีความรู้สึกที่ไม่ได้ติดง่ายขนาดนั้น คือเหยียบเนี่ยก็ต้องมีการรอรอบมีอะไรนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าขับไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าอัตราสิ้นเปลืองของเขาเนี่ยเขาเคลมไว้ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ ซึ่งตอนนี้เราขับกันมาเรื่อยๆเนี่ยเราได้กันก็ประมาณ สิบสาม นิดๆ สิบสี่ อะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็ถือเป็นตัวเลขที่แบบกลางๆเนาะ เพราะว่าตัว hybrid อันเนี้ยมันก็ไม่ใช่แบบ full hybrid ด้วย มันก็เหมือนแบบเป็น mild hybrid ซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย เรื่องของพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้ว เรื่องน้ำหนักหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำได้ดี แต่ว่าใน hybrid เนี่ยที่มันเข้ามาเสริมตรงเนี้ย ผมก็รู้สึกว่า มันเพิ่มความแรงขึ้นมานิดนึงนะแต่มันไม่ได้มีความรู้สึกที่แตกต่างมากอะไรขนาดนั้นถ้าถามแบบโดยรวมแต่หาโอเคเราเติมคันเร่งเราผ่อนคันเร่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เข้ามาช่วยได้เนาะในระดับหนึ่งซึ่งก็ถือว่าโอเคแหละทุกคนเนี่ยแต่ว่าในเรื่องการขับขี่โดยรวมเนี่ยมันใช้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่ชอบใน Suzuki อยู่แล้วแล้วก็ชอบในหลายๆรุ่นด้วยอย่างพวก Swift หรือ Ciaz หรือทุกๆรุ่นเนี่ยพื้นที่ภายในเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับมันจะไม่รู้สึกอึดอัด รถของ Suzuki ส่วนใหญ่เนี่ยเพราะอย่างนี้ทุกคนดูดิ headroom ด้านหน้าผมเนี่ย เหลือบานเลยนะครับคือนั่งไปนี่ผมว่าคนตัวสูงๆนะก็นั่งสบายๆทุกคนไม่มีความรู้สึกมานั่งอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยพื้นที่แถวสองอะไรอย่างเงี้ยลองนั่งมาก็นั่งสบายเหมือนกันซึ่งเอาจริงถ้าสรุปภาพรวมเนี่ยผมว่าเอาจริงถ้าใครมองหารถที่แบบว่าคุ้มค่าราคาดีอะไรอย่างเงี้ยผมว่าราคาตัวนี้เปิดออกมาก็น่าจะไม่เกิน แปดแสนห้าหมื่น นะครับถ้าให้ผมเดาเล่นๆนะซึ่งผมก็ไม่น่าจะมากไปมากกว่านี้แล้วบวกลบประมาณนี้แหละก็ที่บอกใครแบบหารถใช้งานแบบอเนกประสงค์นะครับราคาไม่แรงมากจนเกินไปเนี่ยผมว่าที่จริงคันนี้ โอเคเลยนะทุกคนคือฟังก์ชันของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้สวยหรูหรอกครับแต่ว่ามันก็มีแบบว่าที่เราใช้จริงๆแล้วกันคือทุกอย่างที่ได้มาเนี่ยเราได้ใช้จริงอยู่แล้วครับเพราะอย่างพวก Cruise Control เนี่ยตัวนี้ก็มีการเติมมานะเพราะว่าตัวก่อนหน้านี้ไม่ได้มี ซึ่งผมว่าเอาจริงก็เป็นหนึ่งคันที่มีความน่าสนใจแล้วก็คุ้มค่ามากๆครับ มาฮะทุกคนพามาดูเรื่องอัตราเร่งกันหน่อยนะทุกคนเนี่ยตอนนี้เราขับเราเราต้องใช้ความเร็วนิดนึงนะฮะ เนี่ยผมจะลองเหยียบให้ดูนะ ได้เห็นไหมครับคือ อัตราเร่งเนี่ยมันก็ไม่ได้ขี้เหร่หรืออะไรอย่างงี้นะเอาจริงอ่ะมันก็วิ่งได้ดีคือมันเอาตัวรอดของมันได้แหละทุกคนถ้าพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆมันไม่ได้อืดขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ได้แบบโหยแรงติดเท้าอะไรมากมายนะ ซึ่งก็ โอเคอะสำหรับผมนะสำหรับเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ที่แบบเป็น Mild hybrid อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่เรื่องอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยเขาก็เคลมไว้ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายคิดว่าถ้าใช้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบว่า สิบสี่ สิบห้า อะไรอย่างเงี้ยถังน้ำมันขนาด สี่สิบห้า ลิตรก็ อาจจะพอได้อยู่นะวิ่งกันสักห้าร้อยโลอะไรอย่างเงี้ยถังหนึ่งก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวเลขที่ แย่อะไรมากมายนะครับ เนี่ยแล้วเดี๋ยวมาลองเล่นระบบ Cruise Control กันหน่อยนะทุกคนนี่ นะครับ ตอนนี้ผมปล่อยเท้าจากคันเร่งนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ได้เป็น Adaptive นะครับก็จะเนี่ยแหละล็อกความเร็วเฉยๆแล้วก็ปล่อยคันเร่ง เนี่ยก็ใช้งานง่ายๆครับไม่ได้มีอะไรมากตรงนี้ เนี่ยก็ประมาณนี้ กด cancel ได้เลยถ้าไม่ใช้อะไร
มาครับหลังจากที่เราได้ลองขับขี่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูเรื่องการออกแบบภายนอกกันหน่อยครับซึ่งเอาจริงในเรื่องของสีเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบด้วยกันให้เลือกนะครับในตัวของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ยคือตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบสีแบบโทนเดียวนะซึ่งแบบที่อยู่ข้างหน้าเราจะเป็นแบบ two tone ซึ่งในตัวแบบ two tone เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมดสามสีนะก็จะเป็นเนี่ยสีข้างหน้าเนี่ยคือสีใหม่นะครับที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยคือ Savanna Ivory นะก็จะเป็นสีใหม่ก็จะตัดกับสีดำอีกสีนึงก็คือสีส้มดำแล้วก็อีกอันนึงคือสีขาวดำเหมือนที่เราเห็นกันและส่วนในสีโทนเดียวเนี่ยจะมีให้เลือกสามสีเหมือนกันนะครับก็จะเป็นสีเทาสีขาวแล้วก็สีดำนะครับซึ่งในตัว New ของ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ตัวนี้เนี่ยสิ่งที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่างแรกคือในตัวของกระจังหน้าเลยนะครับ เนี่ยกระจังหน้าเปลี่ยนไปซึ่งอันนี้จะเป็นแบบโครเมียมเนาะลายสีเงินก็ ดูเพิ่มความหรูหราอะไรอย่างเงี้ยได้มากขึ้นเนาะไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับเป็น Daytime นะทุกคนก็มีระบบเปิดปิดอัตโนมัตินี่ ด้านล่างสเกิร์ต สีเงินนะฮะแล้วก็ฝาครอบไฟตัดหมอกต่างๆเนี่ยได้เป็นสีดำด้านแบบนี้นะฮะนี่ นี่แล้วบริเวณซุ้มล้อเนี่ย ก็จะเป็น สีดำด้านแบบนี้นะ ซึ่งยางเนี่ยเป็นขนาดสิบหกนิ้วนะครับล้อเนี่ยเป็นสี two tone นะทุกคนก็ขนาดยางเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก นะครับซึ่งตัวนี้ได้มาเป็นยางดันลอปนะทุกคน นี่แล้วก็นี่ครับ จะเป็นสเกิร์ตด้านล่างทำเป็นสีเงินอะไรอย่างนี้ ที่จับประตูมือนะครับก็จะเป็นสีเงิน เวลาจะ ล็อกรถหรือเปิดรถเนี่ยก็กดปุ่มตรงนี้ได้เลยเนาะนี่ก็หลังคาตัว two tone ที่ผมบอกไป ตัวถังเนี่ยเอาจริงสีเนี้ย ดูดีนะทุกคนพูดเป็นเล่นไป มันดูแบบว่าเออดูมีความหรูหรามีอะไรเงี้ยมากขึ้นเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะที่เราชอบเห็นเห็นกันเนี่ยจะเป็นสีส้มสีขาวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยสี two tone ตัดกันเนาะก็ ดูดีใช้ได้บริเวณนี้เป็นที่เปิดฝาน้ำมันนะฮะ ก็ปกติไฟท้าย ไฟท้ายจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะทุกคนนี่มีสัญลักษณ์ เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ hybrid แล้วเพราะตัวนี้มีการเติม hybrid เข้ามาเนาะนี่เลขจุดหนึ่งที่ได้เปลี่ยนไปก็คือตัวของด้านท้ายรถนะครับคือตัวของโครเมียมเนี่ยด้านบนเนี่ยที่เป็นสีเงินเนี่ยตรงเนี้ย มันย้ายจุดติดขึ้นมานะครับก็คือขึ้นมาติดบริเวณนี้ ซึ่งตอนแรกเลยเนี่ยมันจะอยู่แถวๆนี้ทุกคน ตัวก่อนหน้านี้อันนี้ก็เปลี่ยนขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะฮะนี่มีที่ปัดน้ำฝนมาให้ดีมาก นี่ไฟท้ายมันก็จะแบบสูงขึ้นมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็มี เซ็นเซอร์นะฮะนี่ ด้านท้ายสองจุด สเกิร์ตล่างนะครับสีเงิน แล้วก็ตัดกับสีดำเนาะซึ่งข้างหลังเนี่ยมีกล้องรอบคันมาให้นะลืมบอกเขาจะมีกล้องหลังเนี่ยมองเห็นจากหน้าจอดิจิตอลเลยรวมถึงกล้องหน้ารถเนี่ยก็มีมาให้แล้วก็เห็นได้บนหน้าจอดิจิตอลเหมือนกันก็ถือว่าเออฟังก์ชันเนี้ยดีใช้งานได้ ใช้งานได้จริงพูดอย่างนี้ดีกว่า อ่านี่ ของอาจจะ หนาแน่นนิดนึงนะฮะทุกคน ก็เนี่ยพื้นที่เก็บของเนี่ยเอาจริงถ้าไม่ใช้พื้นที่แถวสามเนี่ยถือว่าเก็บได้เยอะมากถ้าเราเดินทางแบบสี่คนหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเพราะว่าถ้าพื้นที่แถวสามเนี่ยถ้าตั้งขึ้นมาเนี่ยก็จะมีที่วางแก้วน้ำอยู่นะทุกคนเนี่ย ทั้งสองฝั่งเลยอ่าเนี่ย ปิดท้ายก็เป็นปิดแบบธรรมดานะฮะไม่ได้มีระบบไฟฟ้าหรือว่า kick sensor อะไรใส่มาให้นะก็เดี๋ยวเราไปดูการออกแบบภายในกันต่อครับ มาฮะทุกคนมาดูการออกแบบภายในกันต่อนะซึ่ง หน้าจอแสดงผลการขับขี่เนี่ยยังเป็นแบบเข็มเหมือนแบบอนาล็อกก็คล้ายๆกับรุ่นอื่นๆของ Suzuki นะครับทุกคนแต่ว่าตรงกลางเนี่ยจะเป็นแบบดิจิตอลเนาะซึ่งจะเป็นตัวที่บอกเกี่ยวกับเรื่องระบบ hybrid นี่แหละครับที่มีการเติมเข้ามาในรอบนี้เนี่ยตัวเครื่องยนต์ตัวมอเตอร์แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่และที่หน้าจอเนี่ยก็มีเวลาบอกนะระยะทางการวิ่งทริป A ทริป B บอกแล้วอยู่เกียร์อะไรอุณหภูมิข้างนอกเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็มีการติดตั้งมาให้นะครับแล้วก็ พวงมาลัยเนี่ยก็ฟังก์ชันมาตรฐานทั่วไปนะครับเพิ่มเสียงเบาเสียงอะไรต่างๆแล้วก็มีการเพิ่มมานะครับสำหรับ Cruise Control เนาะซึ่งจะไม่ใช่ Adaptive นะครับควรจะเป็น Cruise Control เฉยๆเพราะในตัวก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีการเพิ่มเข้ามาเนาะนี่แล้วก็หน้าจอดิจิตอลเนาะจะเป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะทุกคนก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ทั้งหมดนะครับนี่บริเวณการปรับแอร์ต่างๆก็เป็นแบบอนาล็อกเนาะคลาสสิกคลาสสิกเลยทุกคนนี่แล้วก็บริเวณคอนโซลข้างหน้าเอาจริงดีนะมันดูแบบมีพื้นที่มีอะไรอย่างเงี้ยบริเวณคอนโซลหน้าเนี่ยดูดีใช้ได้เลย วัสดุก็อาจจะดู มันจะเหมือนเป็นพลาสติกนะทุกคนตรงนี้แล้วก็นี่ฮะ บริเวณนี้ก็จะเป็นลายเนาะซึ่งลายตรงนี้มันจะแตกต่างจากตัว Electrica Hybrid นิดนึงนะฮะ นี่แล้วก็มีช่องแอร์ด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ย นี่ Wireless Charging นะครับมีการ ติดตั้งมาให้ทุกคนนี่ Wireless Charging อยู่ตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับแล้วตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นเกียร์กับเบรกมือธรรมดาเนาะก็ไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็นี่ วัสดุตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับคอนโซลหน้าเลยเนี่ยตรงนี้จะเป็นพลาสติกเนาะแล้วก็มีลวดลายตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็ปกติทั่วไปเนาะซึ่งเบาะเนี่ยไม่ใช่ปรับแบบไฟฟ้านะเบาะเป็นอัตโนมือทุกคนตามที่เราคุ้นเคยกันก็จะประมาณนี้นะด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่นั่งแถวสองกันต่อนะครับมาฮะทุกคนมาดูตรงประตูกันนะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนพลาสติกปกตินะทุกคนแต่ตรงนี้มันจะเป็น layer แบบ ห่อแบบผ้านุ่มๆมานิดนึงเออดูดีตรงเนี้ยตรงนี้ก็ปกตินะครับไม่ได้มีอะไรนะนี่แล้วก็พื้นที่นั่งแถวสองเนี่ยเอาจริงๆค่อนข้างจะกว้างพอสมควรนะครับที่ลองนั่งมาเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามีความอึดอัดหรืออะไรเลยสำหรับรถคันนี้นะแล้วก็พื้นที่แถวสองเนี่ยจะมีแอร์ด้านบนทุกคนตรงนี้ซึ่งดีมากแอร์อย่างเยอะมีทั้งหมดสี่ช่องนะครับแล้วก็สามารถปรับลมได้นะว่าจะเอาลมเบาหรือว่าลมแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบริเวณด้านล่างตรงนี้ไม่ได้มีอะไรมันพิเศษเนาะก็จะมีแค่ตัวนี้นะครับที่รองรับความแรงสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์เนาะก็อาจต้องซื้ออะไรมาติดเพิ่มเอาเองนะครับใครที่อยากจะชาร์จแบตหรือทำอะไรในพื้นที่ข้างหลังแล้วก็เบาะแถวสองตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีการให้ ที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับ นี่เบาะให้เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะทุกคนเบาะผ้าตัดกับเบาะหนังนะก็ถือว่าดูดีใช้ได้ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของพื้นที่นั่งแถวสองครับ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการทดลองขับ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ตัวนี้นะครับที่มีการเติมระบบ hybrid เข้ามาเนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นอย่างเดียวแหละทุกคนคือในเรื่องของราคานะครับที่จะเปิดกันในช่วงมอเตอร์โชว์ที่จะถึงนี้เนี่ยก็ผมคิดว่าถ้าราคาทำออกมาได้ดีเนี่ยก็น่าจะเป็นรถหนึ่งคันเนี่ยที่มีความคุ้มค่าพอสมควรเนาะเพราะ Suzuki เนี่ยค่อนข้างจะดีอยู่แล้วในเรื่องความคุ้มค่าการศูนย์บริการหลังการขายต่างๆเนี่ยไม่ค่อยจะมีปัญหานะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาทุกคนดูรถรุ่นอะไรกันเนี่ยก็รอติดตามกันนะครับส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ